ขนมเส้นน้ำยากินยามใดก็แซ่บแซ่บนะคะ มาเด้อค่ะ มากินกับป้าวรรณค่ะ
ข้างล่างอยู่
แกงเห็ดค่ะ แกงเห็ด แกงเห็ดใหม่ๆ ค่ะ
สนใจแต่แกงเห็ดนี่แหละยังวะ
สดสดแซ่บแซ่บ
เก็บมาจากป่าสดๆ ค่ะ
ไปตู้ใส่หน่อย
ตักดู
ไปตู้เอกกำลังสิขึ้นเด้
ว้าด แกงเห็ด แกงเห็ดหน้าแหล่ก็ใส่หน่อไม้ค่ะ มาจากโคกใหม่ๆ เลยค่ะ เนี่ย มาจากโคกใหม่ๆ
บุญมาหน่อยนี่จะกินแกงเห็ดก่อน
โอ้ย แล้วก็มีการลวกปลาหมึกน้ำจิ้ม เอามาจังได๋จัง
เอาเบียร์ใส่น้ำเบียร์บ้านเฮา
แกงกันแบบรวดเร็วทันใจ
โอ้ย แบบ
รสด่วน
บ้านๆ เลยค่ะ ด่วนๆ เลยค่ะ
หน่อไม้อันน้ำยำยานางสด
น้ำยานางก็สด
นี่หม่องอยู่
เห็ดเก็บออกจากป่ามาใหม่ๆ เลยค่ะ เอา
บ่มีหม่องอยู่
กินแกงเห็ดหม้อแรกของปีนี้เนาะค่ะ เอามา มา มา
ในปีนี้แหละ
มาค่ะ มา หม้อแรกของปีเลยมื้อนี้ ป้าวรรณบ่ได้เข้าป่าเก็บเห็ด ก็มีผู้เก็บ
ร้านนวดที่ไปเปิด